ประจักษ์ชัยชี้แจงหลังยูกิไหทองคำถูกเปลี่ยนตัวไม่ได้เล่นละครช่องดัง หลังจากนักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นยูกิไหทองคำมีข่าวว่าเตรียมจะเป็นนางเอกละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรทางช่องวันแต่สุดท้ายมีกระแสข่าวว่าถูกเปลี่ยนตัวไม่ได้เล่นละครแล้วทำให้แฟนๆหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น โดยเพจคนลูกทุ่งได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้ว่าทำไมยูกิไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวไม่ได้แสดงละครช่องวันกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังสถานีคนลูกทุ่ง FM 103 เปิดประเด็นเรื่องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวจากบทนางเอกเรื่องนางฟ้ากรรมกรของช่องวัน 31 โดยในวัน fitting นักแสดงไร้เงายูกิมาร่วม fitting ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมเธอถูกถอดจากบทนี้อะไรอย่างไร จากข่าววงในสืบมาว่าอาจเป็นที่การวางคิวไม่ลงตัวเพราะคิวร้องเพลงของยูกิมีงานทุกวันซึ่งคิวละครก็ขอคิวถ่ายทำมากเช่นกันหากการเปิดกล้องต้องรอยูกิคนเดียวกระทบต่อคิวนักแสดงอื่นทั้งกองถ่ายแน่นอนหรืออาจมีเบื้องลึกที่มากกว่านั้นแน่เพราะยูกิก็มีละครกับช่อง Workpoint 23 เช่นกันรอทางค่ายไหทองคำออกมาชี้แจง โดยเพจคนลูกทุ่งได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้ว่าทำไมยูกิไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวไม่ได้แสดงละครช่องวันกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังสถานีคนลูกทุ่ง FM 103 เปิดประเด็นเรื่องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวจากบทนางเอกเรื่องนางฟ้ากรรมกรของช่องวัน 31 โดยในวัน fitting นักแสดงไร้เงายูกิมาร่วม fitting ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมเธอถูกถอดจากบทนี้อะไรอย่างไร จากข่าววงในสืบมาว่าอาจเป็นที่การวางคิวไม่ลงตัวเพราะคิวร้องเพลงของยูกิ มีงานทุกวันซึ่งคิวละครก็ขอคิวถ่ายทำมากเช่นกันหากการเปิดกล้องต้องรอยูกิคนเดียวกระทบต่อคิวนักแสดงอื่นทั้งกองถ่ายแน่นอนหรืออาจมีเบื้องลึกที่มากกว่านั้นแน่เพราะยูกิก็มีละครกับช่อง Workpoint 23 เช่นกันรอทางค่ายไหทองคำออกมาชี้แจงล่าสุดประจักษ์ชัยไหทองคำนายห้างเจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ดได้โพสต์ข้อความชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่า #ยูกิไม่ได้เล่นละครไม่ได้บกพร่องอะไรครับเพียงแค่มีข้อเสนอจากผู้จัดให้เซ็นสัญญา 5 ปีทางค่ายไหทองคำและคุณแม่น้องเลยไม่สะดวก เข้าใจตรงกันนะครับไม่ได้ผิดพลาดและไม่ได้ผิดใจอะไรกันด้วยปลดฟ้าผ่าสิ้นสภาพนางเอ็กซ์ซะงั้นผู้คนตกอกตกใจหมดเลยก่อนจะโพสต์ข้อความชี้แจงเพิ่มเติมอีกครั้งว่า #ยูกินางเอกละครมีติดต่อหลายเรื่องและหลายช่องด้วยเหตุที่น้องติดสัญญาค่ายเพลงที่ไหจึงไม่สะดวกเซ็นเข้าสังกัดผู้จัดละครท่านใดท่านหนึ่งได้เพราะงานละครช่องอื่นผู้จัดท่านอื่นๆก็ให้โอกาสและอยากส่งเสริมน้องเช่นกันจึงเรียนมาเพื่อทราบว่าน้องไม่ได้บกพร่องใดๆขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ